สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับผมครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องที่มาตามต่อแนวทางเลข ลาวพัฒนาของพ่อเจริญศิลป์กับคนภูเขาเด้อครับผมครับ แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่15ธันวาคม66ครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ก็จะมี เลขธูปเสริมพิเศษให้พี่น้องที่แล้วครับผมจุดมื้อเช้านี่แหละครับพี่น้อง ครับ816หรือว่า818นี่แหละครับพี่น้องตัวที่3นี่ครับไข่ครับค่าอยู่ครับผม ครับ มื้อเช้านี่ครับพี่น้องเนาะ ครับกลับมาลงย้ำเตือนให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ นี่เด้อครับพี่น้องเทิงไทยเทิงลาวเด้อครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอา ครับ คลิปนี้จะพาพี่น้อง FC มาตามต่อเลขของ พ่อเจริญศิลป์ลาวพัฒนากับของ คนภูเขาครับพี่น้องเนาะ เลขเด่นของคนภูเขาเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดครับผม เดินดีไม่มีพลาดครับผม ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางสองสำนักนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเจริญศิลป์และก็ ขอบพระคุณ คนภูเขาเด้อครับผมครับที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ น้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับ ไปรับชมฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา สองสำนักกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับผมเลขธูปเนาะครับผม ครับไทยลาวเด้อครับผม เอาไปเบิ่งกันเลยครับผม ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ นี่คืองวดที่ผ่านมาเลขเพิ่นกอดข้อกันได้อครับผม กอดคอกันที่2 3เลขติดบนล่างก็2กับ3คือกันครับ เขาเทิงบนเทิงล่างครับพี่น้องเลขติดบนล่าง ครับ งวดวันที่15ธันวาคม ครับ15ธันวาคม เด่นบนล่างพ่อเจริญศิลป์3กับ4ครับผม3เน้นล่างด้วยครับพี่น้องคนบอกกลับด้วยก็มี36 37 38 39ครับผมชุดเต็ม ครับเน้นมาเลยครับพี่น้อง46 47 48 49ครับผมอีกตัวหนึ่ง เลขติดบนล่าง3 4 9ต้องมีให้เห็นครับผมงวดว่างหัน เข่าทั้ง2ทั้ง3ครับ เลขติดบนล่าง นี่แหละครับพี่น้อง เลขพ่อเจริญศิลป์ครับปล่อยต่องวดคือกันได้ครับผมครับพอดีไป ขอโชคขอลาภกับปู่ทางบันดุงเด้อครับพี่น้องทางคำชะโนด2ปู่องค์ดำคือเก่าครับผม ปู่ดำครับพี่น้องเนาะ ศาลปู่ดำ ครับ ทางบันดุง ครับก็เลยอัดคลิปสาจักหน่อยครับพี่น้องลาวพัฒนา ครับ ต่อมาก็จะเป็นเลขของ คนภูเขาครับผมครับบางหันเพิ่นก็เด่นไม่พลาดคือเก่าครับผมจับคู่เฉียดไปครับพี่น้อง 2-1 เลขออก 2-2 ครับ เขาวิ่งรูด2เด้อครับผม งวดนี้6กับ7ครับผมเด่นที่6ครับ2ตัวบนล่าง 6 2 6 3 6 4 6 5กันเบิ้ล66และ77ครับผม บ่บางหันเพิ่นไล่มาเพิ่นเสียดายเพิ่นบ่ได้กันเบิ้ลให้ครับพี่น้องเนาะ ครับถ้าเบิ้ลก็สิเป็น1122ครับผมงวดนี้เพิ่นก็เลยเบิ้ลให้ได้ครับพี่น้อง66 77ครับเลขติดบนล่าง5 6 7ครับผม นี่เด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาคนภูเขา เด่นเดินดีไม่พลาดคือกันครับผม6กับ7เน้น6ครับ พอเจริญศิลป์4กับ3ครับผม มีเลขชนกันบ่ครับพี่น้องครับ มี63ครับพี่น้องเนาะ63 64ครับผมที่ชนกัน ส่วนเลขถ้าเพิ่นเป็นเลขเด่นจับคู่กันก็จะมี46 36ครับผม47 37ครับพี่น้อง เป็นไปได้ทั้งนั้นครับผม เลขพ่อเจริญศิลป์และคนภูเขาครับ นี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม ครับ พิจารณาเบิ้งเพื่อได้โชคได้ลาภไปน้ำกันครับผม ครับเลขถูกก็จะเริ่มเด้อครับพี่น้องเลขถูก ตีไปน้ำจักน้อยครับผม816หรือว่า818ครับพี่น้องเนาะครับผม ได้ทั้งสองตัวครับ ไทย16ธันวาคมลาว15ธันวาคมนี่แหละครับผม แนวทางตัวเลขธูปองค์พระพิฆเนศครับผมจุดเมื่อวันพฤหัสที่14ธันวาคมหรือว่ามื้อเสาร์นี่แหละครับพี่น้อง ครับ เอาแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาครับผม มื้ออื่นกะมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะหลายเซียนอยู่ครับผมไม่ว่าจะเป็นพอบางพี่เด่นเดินดีครับผมพ่อแสวงแม่มะลิฉัตรครับผมรวมไปถึงพ่อเสิร์ช ครับอีกหลายเซียนครับผมแล้วก็ พอ สารคามครับผมครับพอสารคามเหล็กเด่นเพิ่นกับสุดยอดพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ ครับอีกหลายเซียนอยู่ครับผมมาตามต่อเช่นเคยเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องไล่เลี่ยงไปครับ เอาคลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขของ พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมให้ตั้งเมื่อเช้านี่ครับพี่น้องเนาะคนภูเขาเพิ่นให้ต่องวดครับผมแล้วก็พ่อเจริญศิลป์ก็ให้เมื่อเช้านี่ครับพอดี ไปทางบันดุงครับพี่น้องเนาะไปขอโชคขอลาภกับปู่ครับก็จะมีคลิปให้เบิ่งอยู่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามที่น้ำเชียร์พารวยติดตามที่น้ำเชียร์ Channel ครับผมครับ งวดว่างหันกะ ได้9119ครับพี่น้องเนาะล้วงไข่ครับผมงวดนี้เดี๋ยวมาตามกันต่อได้อครับผม ครับกับน้ำเชียร์ Channel ครับเลข อยู่ศาลปู่ดำครับผมทางคำชะโนด2ครับผมทางบันดุงครับ เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง เลขของ พ่อเจริญศิลป์ครับ กับคนภูเขาครับ อันนี้เลขของคนภูเขาด้วยครับผม คนภูเขาเพิ่นให้เด่นหรือว่าวิ่งลูดนี่นะครับผม6กับ7ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะตามสูตรแล้วต้องมีให้เห็นอีหลีครับผม 62 63 64 65ครับผม หรือว่ากันเบิ้ล6677ครับเลขติดบนล่าง567ครับ แล้วก็เลขพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้อง ชุดเต็มเลยครับผมพ่อเจริญศิลป์ ครับ3กับ4ครับผม36 37 38 39ตัวเน้น ครับ3เน้นล่างครับผมไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะกันไว้นำถ้ามีทุนครับ46 47 48 49ครับผมกลับด้วย เลขติดบนล่าง3 4 9ครับผม เลขติดบนล่าง3 4 9นี่ครับผมสองสำนัก เอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับผมแนวทางลาวพัฒนาที่น้ำเชียร์พารวยได้นำเสนอสู่พี่น้อง FC ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภกับพี่น้อง FC เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับน้ำเชียร์พารวย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ